แมลงอะไรอยู่ในนี้
โอ้ มีแมลงอะไร ไป เอ้ยปลากระเบนโอ้ย มีอะไรอีก
อะไรโอ้ตัวอะไรสีส้มๆอ่ะ
อ่อย สีอะไร
สีชมพู
สีอะไร สีอะไร
สีส้ม
สีอะไร
สีเหลือง
เออสีอะไร
สี ฟ้า
สีอะไร
สีเขียว
สีอะไร
สีฟ้า
สีอะไร
สีม่วง
<laughs> มีอะไร
โอ้นี่มันมังกรพ่นไฟแล้ว
สีอะไร
สีเหลือง
สีทอง แล้วนี่อะไร
อะไรอ่ะ
นี่อะไร
นั่นน่ะ โอ้ย น้ำมันไป น้ำมันกบแล้ว
เอือ
ยิงไง